คลิปนี้เราสิพามาเบิ่งการเลี้ยงมดแดงในบ้านของรัฐเด้อจ้าพี่น้อง สวนธัญรัตน์และปริชัดจ้า นี่แหละจ้า ใต้ต้นบักม่วงรัฐก็สิเอาน้ำ แล้วก็เอาอาหารไว้เขาจ้าพี่น้อง สิเป็นปลาทูหรือปลาทูน่า ไข่ เขาก็มักได้อจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า เขาก็สิลงมากิน มาเอาอาหารไปไว้ห้าง นี่แหละจ้ารัฐมีบักม่วงอยู่ สามต้นสี่ต้น รัฐก็สิเฮ็ดไว้ทุกต้นจ้าพี่น้อง เอาเชือกย้อนไว้ หรือไม้ก็ได้จ้า ป้องกันอันเขาตกน้ำ ให้เขาไอ้ไต่ลงมาน้ำสายจ้าพี่น้อง น้ำสายเชือกลงมาเอาอาหาร พอเขามีอาหารแม่นบ่จ้า เขาก็สิสร้างห้างได้จ้ะพี่น้อง หลายห้างแต่ละต้น นี่จ้าแล้วใส่เบิ่งของรัฐ อันนี้ก็ไข่เต็มอยู่เด้อจ้ำแต่ว่าแห่งบ่ได้แย่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ห้างใหญ่ๆ ต้นละสามสี่ห้างจ้ะพี่น้อง เขาก็สร้างขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขามีน้ำมีอาหาร นี่จ้ะ หลายห้างคักจ้ะต้นนี่ เพียจ้ะ นี่แต่ห้างมดแดง บักม่วงในบ้านกระโดกดกจ้ะพี่น้อง นี่บักม่วงเขียวเสวย นี่จ้ะอีกต้นหนึ่ง เขียวเสวย รัฐก็สิเฮ็ดไว้สามต้นจ้ะ ยามมื้อคืนเขาสิอพยพจ้ะพี่น้อง เขาสิไต่มานำอัน สายไฟ บักม่วงในบ้าน นี่บักม่วงน้ำดอกไม้ มันเป็นอ่าแก้วขมิ้นจ้า นี่แหละจ้า บ่อึด บักม่วงกินนานี่ ในคลิปก็เลยสิมีแต่เมนูก้อยจ้าพี่น้อง ห้างมดแดง สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าพี่น้องผู้ใดมีอันมดแดงอยู่น้ำต้นบักม่วงก็ลองไปเฮ็ดคือรัดเบิ่งเด้อจ้า ไข่เขาสิหลายจ้าพี่น้องแต่ว่ารัดบ่แย่ซื่อๆจ้า พูนอีกข้างหนึ่ง เราสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่จ้า เพราะว่าเขามีน้ำมีอาหารจ้า ใครอยากกินไข่มดแดงก็ลองไปเลี้ยงเบิ่งจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า